ข้าวมันแกงกุ้งนครศรีหรือจะเมนูก๋วยจั๊บน้ำข้น โรตีมัตตบะ โรตีแกงแพะ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกแกงแพะ ซุปเนื้อน่องลายหม้อไฟสุดแซ่บและผัดกระเพราพริกแห้งสูตรโบราณ กินดีแปดแปดแปดต้นตำรับเครื่องแกงใต้จากนครศรีธรรมราช ทุกเมนูเข้มข้นถึงเครื่องเทศตำรับชาวนคร ไม่ว่าจะข้าวมันแกงกุ้งนครศรีเครื่องแกงเข้มข้นตามแบบฉบับคนคอนแท้ๆ โรตีแกงแพะ แกงไก่ แกงเนื้อ พริกแกงเผ็ดร้อน เนื้อเต็มคำ โรตีมัตตบะ โรตีที่เข้ากันดีกับเครื่องเทศ เสิร์ฟพร้อมอาจาดตัดรสเปรี้ยวหวานกำลังดี และที่พลาดไม่ได้ ข้าวหมกไก่ ข้าวหมกแกงแพะ ซุปเนื้อน่องลายหม้อไฟสุดแซ่บที่ทางเราคัดพิเศษจนได้เนื้อน่องลายคุณภาพดี นุ่ม ละมุนลิ้น หรือจะเมนูก๋วยจั๊บน้ำข้น มาพร้อมกับน้ำซุปรสชาติกลมกล่อม และผัดกระเพราพริกแห้งสูตรโบราณรสเข้มจัดจ้าน ตบท้ายด้วยขนมปังอบไอน้ำสังขยาโฮมเมดใบเตยสด ทานคู่กับชาใต้แท้ๆเข้มข้น หอม มันกลมกล่อม มั่นใจด้วยมาตรฐานรับรองฮาลาล อาหารอร่อย ไม่ว่าจะมื้อไหนๆ ก็อร่อยแบบต้นตำรับชาวนครได้แล้วที่ กินดีแปดแปดแปดกระทู้ภูเก็ต